ทำอะไรนี่
วันนี้ก็เติม อันนี้ก็ทำน้ำพริกนะครับน้ำพริก
น้ำพริกอะไรอ่ะ
กะปิ น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิเบาซินนะคะวันนี้เบาซินเข้าครัวนะคะ วันหยุดนะคะ
แซ่บๆ
น้ำพริกกะปินะคะ
น้ำพริกกระเทียมหอม
เบาซินก็จะใส่หอมแดงด้วยนะคะ แต่ว่าเราตำนี้เราไม่เคยใส่สักทีนะคะ อันนี้สูตรของเบาซินนะคะ น้ำพริกกะปิใส่หอมแดงค่ะ สูตรทางภาคอีสานนะคะ ตำเยอะเลยนะ
ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปิ๊บน้ำตาลอ้อย
ลงไป1 ช้อนนะครับ
เป็นน้ำตาลปิ๊บน้ำตาลอ้อย
แล้วก็
ชูรส
ชูรสครับปรุงรส
1ช้อนชา
1 ช้อน ตามไปด้วยกะปิ
ใส่รวมกันทีเดียวเลยเหรอ
ทีเด็ด ทีเดียวเลย
แล้วค่อยตำเหรอ
แล้วก็คลุกเคล้า1ช้อน
ต้องใส่เยอะนะเนี่ยพริกเยอะเนาะ
2ช้อน ประมาณ2ช้อนโต๊ะ กะปินะครับ
กระปิ2ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
พอเปล่า
น้ำปลา ใส่ไป1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะ มะนาว3 ซีก แล้วก็คลุกเคล้าก่อน ตำให้ละเอียดเลยครับ ให้ละลาย
เสร็จแล้ว เผ็ดไหม น้ำพริกกะปิสูตรเบาซินนะคะ ทอดปลาส้มค่ะ ปลาส้ม ชุบแป้งทอดนะคะแป้งโกกิแป้งกรอบค่ะ กับข้าวมื้อเช้านะคะ
ไม่ติดกระทะสวย
ใส่แป้งทอดกรอบก็ไม่ติดกระทะนะคะ ปลาส้มนะคะ โรยแป้งทอดกรอบ ทอดไฟกลางนะคะ
สวยงามมาก
สุกแล้ว ให้สะเด็ดน้ำมัน สวย ปลาส้ม รมสัก ปลาส้มรมสักสวย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พลอย สตอรี่นะคะ นี่คืออาหารมื้อเช้านะคะ ของบ้านเราวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิเผ็ดๆนะคะ
หน่อไม้คายตามฤดูกาล
แล้วก็หน่อไม้คายค่ะกินคู่กับ หน่อไม้คายนะคะหน่อไม้หน้านี้หน่อไม้กำลังเยอะนะคะกำลังออกหน่อไม้คายนะคะ
คนกินได้ไหม
จิ้มกับน้ำพริกกะปิเข้ากันดีนะคะ แล้วก็มีมะเขือกรอบค่ะ มะเขือกรอบอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็คือ มะระขี้นก ลูกมะระขี้นกนะคะ เก็บมาสดๆเมื่อกี้นะคะไม่ต้องต้มนะคะกินแบบว่ากินกรอบๆเนาะ ถ้าใครชอบต้มก็ต้มนะคะ เอาไปต้มได้นะคะอันนี้ก็คือ ผักจิ้มน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆอันนี้คือแกงเห็ดนะคะแกงเห็ด แกงเห็ด จะมีเห็ดอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรเนาะอันนี้เห็ดหูหนูนะคะ อันนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้นะคะลืมชื่อแล้วนะคะแล้วก็มี เห็ดอันนี้อีกนะคะซื้อมาจากตลาดนะคะ มาแกงเห็ดนะคะ แกงลาวนะคะแกงป่าๆเนาะ กับข้าวมื้อเช้านะคะแล้วก็มีปลาส้มอีกนะคะปลาส้มทอด ใส่แป้งโกกิทอดนะคะไม่ติดกระทะนะคะ นี่ก็คือกับข้าวมื้อเช้าของเรานะคะ อ๋อลืมไปอีกอย่างนึงนะคะก็คือ ผักติ้วค่ะผักติ้วนะคะก็ เป่าซินก็เอามาใส่แกงเห็ดนะคะผักติ้วนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวแทนน้ำมะขามอ๋อก็ใช้ความเปรี้ยวของผักติ้วนะคะ
จะได้รสชาติ
ก็คือเวลากินนี้เราก็เอาผักติ้วออกนะคะ ถ้าใครชอบกินก็กินได้ยอดอ่อนๆเนาะ นี่นะคะผักติ้วนะคะเอาใส่ด้วยนะคะใส่แทนมะขามเปียกนะคะ เวลากินก็เอาออก แต่ถ้ากินก็อร่อยนะ กินก็อร่อยนะคะ ข้าวสวยนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆข้าวเช้านะคะ กินข้าวกับเบาซินนะคะ ลงมือเลยนะคะ
ส่งถึงเมืองนอกว่า
ฮะ
ส่งถึงเมืองนอกไหม
<laughs>
ส่งถึงเมืองนอกด้วยดิขึ้นเครื่องเลย สำหรับคนที่อยู่เมืองนอก อยู่เมืองหนาวที่ไม่ได้กิน หากินยาก
พริกกะปิเผ็ดมากเลย เป่าสินใส่พริกเยอะนะคะ
อืม
น่ะ
อืม
เป่าสินบอกอย่าให้เห็นหน้านะคะเขินเขิน ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ